ทาเบมัส กิน อาบีมัส อาบ โนมิมัส ดื่ม คิคิมัส ฟัง มิมัส ดู อาไรมัส ล้าง ชาวา การอาบน้ำฝักบัว ไคโมโนะ การซื้อของ อาซาโงะฮัง อาหารเช้า ฮิรุโงะฮัง อาหารกลางวัน บังโงะฮัง อาหารเย็น คงนิจิวะ สวัสดีตอนกลางวัน ปีซ่า พิซซ่า สุพาเกตติ สปาเก็ตตี้ ไอศครีมุ ไอศกรีม โคฮี กาแฟ เอกะ ภาพยนตร์ เทงามิ จดหมาย คิตเตะ แสตมป์ ราจิโอ วิทยุ ดีวีดี ดีวีดี โอซาระ จาน ฮงยะ ร้านหนังสือ ฮานายะ ร้านดอกไม้ เฮยะ ห้อง ซาตุจาคุ จตุจักร อิซึโมะ ปกติ โทคิโดคิ บางครั้ง บางที อามาริ ไม่ค่อย เซ็นเซ็น ไม่เลย โกโร ประมาณ โซเรคาระ หลังจากนั้น โฮคาโงะ หลังเลิกเรียน คงโดะ คราวหน้าที่จะถึง ครั้งต่อไป นัน นานิ อะไร